อ่านเพิ่มเติมความหมายหน่วยที่ 13 ของดีในตำบล โฆษณา ชุลมุน น้ำบูดู มหัศจรรย์ มะม่วงหิมพานต์ รถทัวร์ ลำแข้ง เล่าขาน หัตถกรรม อาบเหงื่อ อุดม เอกลักษณ์ โฆษณา หมายถึง ป่าวร้อง ป่าวประกาศ ชุลมุน หมายถึง ความสับสน วุ่นวาย ไม่เป็นระเบียบ น้ำบูดู หมายถึง น้ำที่ได้จากปลาหมักจนเปื่อยต้มสุกแล้วปรุงรสมีสองชนิด คือ บูดูแบบเค็มเป็นเครื่องจิ้มกับผักสด และบูดูแบบหวานสำหรับคลุกข้าวยำปักษ์ใต้ มหัศจรรย์ หมายถึง แปลกประหลาดมาก น่าพิศวงมาก ผิดปกติวิสัยของธรรมชาติ มะม่วงหิมพานต์ หมายถึง ชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่ง ผลรูปคล้ายไต เปลือกแข็ง มีเมล็ดอยู่ภายใน คั่วแล้วกินได้ ยางมีพิษ ก้านผลอวบน้ำ ลักษณะคล้ายผลชมพู่ คนทั่วๆ ไปมักเข้าใจว่าก้านผลนี้คือผล ส่วนผลรูปร่างคล้ายไตคือเมล็ด รถทัวร์ หมายถึง รถโดยสารนำเที่ยว ลำแข้ง หมายถึง กำลังความสามารถในการทำมาหากินด้วยตนเองไม่ต้องพึ่งใคร เล่าขาน หมายถึง พูดหรือบอกเรื่องราวให้ผู้อื่นฟัง หัตถกรรม หมายถึง งานช่างที่ทำด้วยมือโดยถือประโยชน์ใช้สอยเป็นหลัก อาบเหงื่อ หมายถึง ตรากตรำทำงานด้วยความเหนื่อยยาก มักใช้คู่กับต่างน้ำเป็นอาบเหงื่อต่างน้ำ อุดม หมายถึง มากมาย เลิศ ยิ่ง เอกลักษณ์ หมายถึง ลักษณะเด่นที่เหมือนกันหรือมีร่วมกัน